สวัสดีค่ะ อันนี้คือผลเทสเมมบอร์ด FM2+ นะคะ นี่ค่ะ เมมบอร์ดจะเป็นรุ่น Gigabyte นะคะ F2A88XM HD 3 นะคะ รุ่นนี้ตรงรุ่นนะคะ บวกเป็น CPU A8 7600 นะคะ อันนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ บอร์ดจะเป็น SN ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใช้งานได้นะคะ ตรงรุ่นนะคะ เนี่ยค่ะ A8 7600 นะคะ ที่ลูกค้าสั่งซื้อมา แล้วก็บอร์ดจะเป็นรุ่นนี้นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ก็พัดลม CPU ก็หมุนปกตินะคะ